ผมรู้สึกว่าตอนผมอ่านเนี่ยผม feel ค่อนข้างกู๊ดมากเลยนะ เรื่องนี้เจ็ดเล่มจบเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าเหมาะหมียิ่งแก่การตามมากเลยนะครับแนะนำว่า สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวohmhayoนะครับผมอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ในรายการรีวิวมังงะนะครับผม อี พี ที่บนหน้าจอเช่นเดิมนะครับ <laughs> โอเคนะครับห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งก็คืองานยุ่งเนาะแล้วก็สองก็คือนี่แหละครับผมรอไมค์ตัวใหม่อยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ไมโครโฟนตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆเสียงเป็นไงเสียงถือว่ากลับมาดีมากกว่าคลิปที่แล้วเยอะไหม <laughs> ทุกคนรู้ไหมคือตอนที่ผมอัพคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่รีวิวนิยายไอดอลนะครับคือเสียงไมค์มันแบบขัดใจผมมากนะครับตอนผมตัดคลิปแบบ <laughs> นะฮะก็เลยเนี่ยนะครับผมแล้วก็รอไมค์ใหม่มาส่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นยังไงบ้าง <laughs> ผมว่าก็คงจะดีกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีอันไหนแย่ไปกว่าคลิปที่แล้วแล้วนะครับสำหรับเสียงเนาะโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวมังงะเรื่องที่มีชื่อว่านี่เรามาคบกันมั้ยเป็นลิขสิทธิ์ของทางค่ายLUCKPIMนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วนะลิขสิทธิ์ใหม่เดี๋ยวนี้จะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับในหมวดหมู่ของ Love Comedy นั่นเองนะฮะทำไมผมถึงหยิบเรื่องนี้มารีวิวนะครับผมขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าตอนผมอ่านเนี่ยผม feel ค่อนข้างกู๊ดมากเลยนะคือตอนผมอ่านเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะมีดรามงดราม่าอะไรเลยนะครับผมรู้สึกว่าใครที่อยากหามังงะแนวแบบเจ็ดเล่มจบอ่านนะครับผมแนะนำเลยนะว่าเรื่องนี้เป็นตัวเรื่องที่ตัวเรื่องอะไรวะตัวเลือกนะครับผมที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเรื่องนี้เจ็ดเล่มจบเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าเหมาะหมียิ่งแก่การตามมากเลยนะครับแนะนำว่าให้ซื้อติดห้องกันเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องนี้แล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับโอเคนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเรามาบอกเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆกันแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับผมที่สนใจนะซื้อกันมาตามอ่านกันได้นะครับแล้วก็ตามสเต็ปช่องเรานะครับผมจะไม่ทำการ spoil จนเกินไปนะครับ เรื่องราวของเรื่องนี้นะครับผมจะกล่าวถึงพระเอกของเราหรือว่ามาโซโนะมาซาอิจินะครับผมคนคนนี้เลยนะครับชายหน้ามึนคนนี้เนาะชายหน้ามึนคนนี้นะครับผมเป็นเพื่อนสมัยเด็กนะครับผมกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าคุรุมิโทอิโร่นะครับเรียกได้ว่าเป็นสาวที่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยคล้ายๆผู้ชายนะครับผมประมาณนั้นเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการที่มานั่งเล่นห้องของพระเอกนะครับผมแล้วก็กินขนมหกเลอะเทอะไปหมดบนเตียงนอนนะครับเสื้อผ้าที่ใส่มอมแมมนะครับผมการเกาหลังที่ดูแบบไม่มี <laughs> ความเป็นกุลสตรีแต่อย่างใดนะครับด้วยความที่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันนะครับผมพระเอกก็เลยสามารถพูดตรงๆได้หมดเลยนะ <laughs> พระเอกก็เลยถามไปว่าคนอย่างเธอเนี่ยคงไม่เนื้อหอมใช่ไหมล่ะอะไรแบบนี้นะครับแต่นางเอกของเรานะครับผมกลับพูดว่าแต่เห็นแบบนี้ฉันเนี่ยเนื้อโคตรหอมเลยนะครับผมตอนอยู่ที่โรงเรียนพระเอกเราก็คือเนี่ยหน้าเอ๋อเลยนะครับแล้วก็ไม่มีทางเชื่ออย่างแน่นอนเนาะ เรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากๆเลยนะครับเรียนตั้งแต่อนุบาลเดียวกันประถมเดียวกันเลยนะครับยกเว้นแค่มต้นนะครับที่แยกย้ายกันไปเนาะจนกระทั่งมามปลายเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งจะมากลับมาเรียนด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งพระเอกก็ไม่เชื่อเลยนะครับผมว่านางเอกของเราเนี่ยจะเนื้อหอมนะครับจนกระทั่งมาเจอกับตัวเองที่โรงเรียนนะครับเพราะว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันเนาะนี่เลยครับผมนี่เป็นนางเอกตอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนละคนกับการอยู่ที่บ้านเลยผู้ชายทั้งโรงเรียนนะครับผมหรือแม้กระทั่งผู้หญิงนะครับต่างชอบเธอกันหมดเลยนะฮะแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของพระเอกนะครับผมที่เรียกได้ว่าไม่รู้นะว่าพระเอกเนี่ยเป็นเพื่อนวัยเด็กกับนางเอกนะครับผมก็ยังบอกว่าเออคนในกลุ่มของนางเอกเนี่ยเจิดจ้าซะเหลือเกินอะไรประมาณนั้นนะครับแต่แล้วนะครับผมวันหนึ่งนะนางเอกนะครับผมก็ได้มาชวนพระเอกคุยนะครับผมแล้วก็บอกว่าเออมีเรื่องจะปรึกษานะครับซึ่งก่อนที่นางเอกจะมาปรึกษาเนี่ยนะครับผมนางเอกได้พูดกับพระเอกว่าเออความจริงก็คืออยากแค่มาเดินเล่นกับพระเอกนะครับแต่ว่าพระเอกเราเนี่ยเรียกได้ว่ารู้หมดเลยนะครับผมว่านางเอกเป็นอะไรนะฮะคือด้วยความที่ว่าอยู่ด้วยกันมานานนะนะนะครับนางเอกนะครับผมก็เลยบอกไปเลยนะครับผมว่าหมู่นี้เนี่ยมีผู้ชายมาจีบเยอะมากนะครับและตัวเองเนี่ยก็รู้สึกไม่ชอบมากๆเลยนะครับและสิ่งที่นางเอกจะพูดต่อไปนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้พระเอกเนี่ยช็อกไปเลยนะครับก็คือพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันมานานแล้วนะเรามาคบกันไหมทันใดนั้นนะครับหน้าพระเอกก็ฮะนะครับแล้วแม้กระทั่งนางเอกก็ยังฮะด้วยนะ เรียกได้ว่าคือตอนที่นางเอกพูดออกไปเนี่ยก็ไม่รู้ปากตัวเองด้วยนะครับผมว่านางพูดออกไปแบบนั้นนะครับเรียกได้ว่า character ของนางเอกเราเนี่ยจะเป็นสาวแบบโก๊ะๆนะครับผมแล้วก็มีความขี้อายนิดหน่อยๆนะครับผมกับพระเอกนะและนี่นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวนะครับผมของพระเอกนะฮะหน้ามนกับนางเอกนะครับผมที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะฮะผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เลยนะสิ่งที่ทำให้ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือ character ของพระเอกและก็นางเอกนั่นเองนะคือเอาจริงๆนะครับตอนผมอ่านเนื้อเรื่องย่อหรือว่าไปรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆมาเนี่ยผมรู้สึกเลยนะว่าเออมันก็เป็นเนื้อเรื่องแนว love comedy ทั่วไปจำเจจำเจนะครับแต่บอกเลยนะครับถึงมันจะจำเจนะครับแต่ว่ามันจริงใจมากเลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะคือตอนอ่านเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่า character ของทั้งคู่เนี่ยนะครับขัดแย้งกันสุดๆเลยนะแล้วก็นางเอกเนี่ยก็ยิ่งขี้แกล้งพระเอกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาหูฟังมายัดใส่หูพระเอกนะครับผมแล้วก็นั่งกันแบบสวีทวิวนะครับแต่แล้วคนที่เขินเนี่ยกลับเป็นตัวเองนะครับ <laughs> อะไรแบบนี้นะคือมันแบบมีอ่าฉากอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งผมมองว่ามันน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็ลายเส้นเนี่ยคือแบบวาดออกมาได้สวยมากๆนะครับเรื่องนี้คือผมรู้สึกว่าผมถูกชะตากับลายเส้นแบบนี้มากเลยนะครับสังเกตดีๆนะเห็นป่ะลายเส้นมันจะคมๆนะครับผมแฝงไปด้วยความน่ารักนะนั่นแหละนะครับเนื้อหาเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็คือนางเอกหยอดพระเอกนะครับผมแล้วก็ท้าพระเอกว่าให้แบบเออทำนู่นทำนี่แต่พอพระเอกทำขึ้นมาจริงๆนางเอกกลับเขินแสดงอาการเองอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่าเออเนื้อเรื่องแบบนี้คือโคตรดีเลยนะครับผมชอบอะไรสไตล์นี้มากๆเลยนะแถมเจ็ดเล่มจบด้วยนะครับผมเลยมองว่าเนื้อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยน่าตามมากๆนะครับโอเคมาให้คะแนนเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างซ้ำซากใช่ป่ะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเรื่องนะครับก็คือเป็นแนวเพื่อนสมัยเด็กแต่ว่าด้วยแบบมีมุกของมันนะครับด้วยลายเส้นแล้วก็ด้วยองค์ประกอบต่างๆของเนื้อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าอ่านเรื่องนี้แล้วเพลินมากๆเลยบวกกับนางเอกของเรานะครับผมที่หน้าตาน่ารักมากๆเลยนะครับผมผมเลย ขออนุญาตให้เนื้อเรื่องนะครับอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ เลยนะครับ เรียกว่าเหมาะกับคนที่อยากหามังงะแนว love comedy ว่างๆมาอ่านมากๆเลยนะครับเจ็ดเล่มจบด้วยนะ คือถือว่าน่าติดตามมากๆ ส่วนด้านลายเส้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ใครชอบลายเส้นสไตล์คมๆแบบนี้นะครับผมนางเอกน่ารักผมสั้นแบบนี้นี่นะครับผมบอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับเรื่องนี้ลายเส้นสวยมากๆเลยนะครับผมขออนุญาตให้ลายเส้นอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ ผมอาจจะ เก้า จุดนิดๆเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมชอบลายเส้นแบบนี้นะโดยส่วนตัวนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมสำหรับมังงะเรื่องนี่เรามาคบกันมั้ยนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมตามจนจบแน่นอนนะครับ ด้วยความที่ว่า เจ็ด เล่มจบด้วย แล้วก็เนื้อเรื่องมีความอ่านง่ายอ่านสบายนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปรีวิวมังงะอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ